รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คันได้ขึ้นขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสะลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกา สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมกับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์
สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้ Official ครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับของช่วงบ่ายครับ กะนี่ครับเกี่ยวกับพระเอกหน้าเก่าแต่ใหม่สำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่านครับ พระเอกฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเนี่ยเป็นพระเอกหน้าใหม่ครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโดยการชักจูงและชักนำของน้องมะเดี่ยวนะครับหรือเสี่ยมะเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ปนะครับที่เพิ่นเป็นโปรโมเตอร์จัดการแสดงของหมอลำนะครับนี่ครับเป็นคนแนะนำและชักชวนและพามาให้อยู่ภายใต้สังกัดและอยู่ในน้ำมือของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ครับสำหรับผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและก็ได้เซ็นสัญญาตั้ง4ปีครับและก็ได้มีการแนะนำส่วนตัวไปแล้วในช่วงหนึ่งก่อนสิปิดฤดูกาลนะครับ เสี่ยบี้ก็ได้ไปอยู่ในการแนะนำตัวในครั้งนั้นนำนะครับและก็เสี่ยบี้สิออกมาเล่านะครับสู่แฟนคลับ FC ฟังนะครับในสไตล์สบายๆสไตล์เสี่ยบี้ครับว่าในครั้งนี้ครับน้องฮอดดี้นะครับเพิ่งย้ายเข้ามาในสังกัดภายใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับของคุณแม่สุภาพนามวงศานะครับภายใต้เฮือนซานนะครับอาณาจักรแห่งใหม่ก็คืออาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลังจากน้องได้อำลาและลาจากวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับก็ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเฮานะครับแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเฮาเองบางคนบางท่านผมบอกเลยว่าบางคนบางท่านบ่ได้ฮู้จักหรือว่าบ่เคยได้เสพหรือฟังน้ำเสียงของพระเอกฮอดดี้นะครับทวีศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าหยังบางคนบางท่านเหมือนผมนี่ครับก็เสพแต่ว่าวงสาวน้อยบางครั้งมีโอกาสได้ไปเบิ่งก็บ่ได้ฮู้จักค่าหน้าค่าตานะครับแต่ว่าได้เสพผลงานนะครับแล้วก็พอหลังจากแนะนำตัวนะครับนี่ครับคลิปนี้ครับพอแนะนำตัวเสร็จปุ๊บก็มีการเฮ็ดช่องให้นะครับแล้วก็มีการท้าทายนะครับพลังมวลชนนะครับของแฟนคลับ FC สาวน้อยเฮานะครับให้ไปถ่ายเสาโดมนะครับให้ไปถ่ายล้อรถนะครับอาณาจักรของสาวน้อยถ่ายจังไดก็ได้นะครับแล้วสิเบิ่งว่าพลังมวลชนของแฟนคลับ FC เฮานี่ครับสิมีคนเบิ่ง จักยอดวิวสิมีคนเบิ่งเท่าใดโดยมีการเดิมพันกันไว้อยู่ที่ 10,000 วิว 10,000 ยอดวิวนะครับแต่ว่าบ่น่าเชื่อบ่น่าสิคาดคิดนะครับว่าคนที่เข้ามาเบิ่งยอดวิวหรือว่าคนที่เข้ามาติดตามในช่องของ ฮอดดี้ ลำเพลิน Official นี่ครับ ยอดเบิ่งเท่าใดบัดนี้ครับยอดเบิ่งตั้งโอ้ทะลุถล่มทลายเลยครับถล่มทลายขนาดว่า บ่อยากเชื่อเสี่ยบี้ก็บ่อยากเชื่อคือกันว่ายอดวิวของคลิปนี้ครับจนเป็น กระแสไวรัลนะครับตั้ง 92,000 ยอดวิวนะครับแล้วก็ช่องของพระเอกนะครับยอดติดตามภายในบ่กี่วันครับตอนนี้ตกอยู่ที่หมื่นกว่าแล้วครับการไล่เลี่ย ใกล้ชิดช่องเสี่ยบี้ Official แล้วนะครับ บัดนี้ยังเป็นกระแสอีกได้ว่า ผู้ใดมาในอาณาจักรของสาวน้อยต่อไปแขกหรือว่าอิหยังก็ตามก็เป็นกระแสว่าท้าให้มาเลย มาถ่ายเอาแค่เสาโดมเบิ่งนี่มาถ่ายเอาแค่ล้อรถยืนคุยกับล้อรถนี่แหละ คนเบิ่งเท่าใด จน ยังนำเพชรก็โดนยังมาเดี่ยวก็โดนนะครับหรือว่า ยัง ตลกชั้นบรมครูครับ ซุปเปอร์ยาวครับก็โดนไปเหมือนกันครับตอนนี้คนเบิ่งเกือบ 30,000 เกือบ 40,000 แล้วครับ บ่อยากเชื่อพลังมวลชนของแฟนคลับ FC เฮาสิหนาแน่นสิมีพลังมวลชนนะครับเป็นกำลังหลักนะครับให้กับ องค์กรนะครับแล้วก็นี่ครับ ก่อนปิดฤดูกาลนะครับ ผู้บริหารครับก็ได้ ให้การเปิดโตนะครับก่อนสิเปิดฤดูกาลก็คือฤดูกาลหน้านะครับก็ปี6566นะครับ แต่ว่า ได้ เปิดตัวในช่วงปิดฤดูกาลของปี64-65ไปแล้วนะครับก็คือเปิดตัวพระเอกอย่างเป็นทางการนะครับด้วยสัญญา4 ปีนะครับ เป็นหยังยังต้อง4 ปีสัญญานี้คือสัญญาใจนะครับสัญญาให้ใจว่าพร้อมที่สิเป็นกำลังหลักให้ สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้กับผู้บริหารนะครับว่า พร้อมทุ่มเทกายใจพลังเสียงสังวาสนะครับให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับและก็พร้อมที่จะ ได้การแนะนำจากผู้บริหารนะครับ บ่แน่นะครับน้องอาจสิได้ออกซิงเกิลในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็ได้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เบิดนะครับมันก็ต้องอยู่ดูกันที่ระยะดูกันที่การวางตัวนะครับและก็ดูในเรื่องของ ความฮักความแพงของแม่ฮักแม่ยกนะครับพ่อฮักพ่อยก รวมถึง FC ทุกคนทุกท่านนะครับและก็โอกาสที่น้อง ที่มากกล่าวมาอยู่สาวน้อยนี่น้อง ยังรู้สึกแบบว่าโอ้โหตกใจในพลังมวลชนของ FC เฮาตกใจในพลังมวลชนหน้าเวทีเฮาตกใจในเรื่อง มาลัยมาพวงนะครับ ทั้งด้านออนไลน์แน่ทั้งด้านหน้าเวทีแน่ทั้งด้านทิปหน้าเวทีอีกนะครับน้องก็ตกใจอยู่ว่าบ่อยากเชื่อว่า น้อง เคยเป็นหมอลำมาก่อน แต่บ่อยากเชื่อว่าพอมาขึ้นสาวน้อยสิมีพลังมวลชนขนาดนี้นะครับก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอให้น้อง วางตัวเสมอต้นเสมอปลายนะครับวางตัวเป็น พระเอกนะครับ แบบนี้ตลอดผู้น่ารักแบบนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวก็น้องก็ตอนนี้มีช่องเด้อมีช่อง YouTube นะครับน้องก็เริ่มทำ YouTube นะครับเริ่ม มีการถ่ายทำนะครับเริ่ม ปล่อยผลงานทาง YouTube ออกมาให้แฟนคลับ FC ได้ติดตามนะครับแล้วก็ มีหลายๆคลิปครับฝากพี่น้อง FC สาวน้อยหรือฝากพี่น้อง FC พ่อฮักแม่ยกทั้งหลายนะครับไปติดตามช่องของน้อง ฮอดดี้นะครับ ไปเบิ่งได้นะครับ แล้วก็ จังไดก็ฝากนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมี ไลฟ์สดออนไลน์นะครับในวันที่9นะครับ มนต์รักนอกสมรสนะครับชื่อเรื่องชื่อราวเพิ่นเนาะในการที่จะ stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันที่9นี้เห็นว่าราคาบัตร139 บาทนะครับเหมือนเดิมเงื่อนไขเดิมครับทักไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือทักเข้าไปเพจ ของหนุ่มโจ้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรงก็ได้นะครับเพื่อทำการซื้อบัตรออนไลน์นะครับสนับสนุนองค์กรไปนะครับสำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเฮานะครับแล้วก็นี่ครับ อยากฝากแฟนคลับ FC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำในส่วนหนึ่งของพระเอกฮอดดี้เฮานี่นะครับ ทวีศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับที่เสี่ยบี้ได้มานั่งทำคลิปนะครับ ถึงเรื่องราวนะครับของพระเอกนะครับว่าพ่อเพิ่นมาอยู่สาวน้อยแล้วนะครับเพิ่นก็มีกำลังแรงใจนะครับเพื่อที่ สินำสู่ผลงานของเพิ่นนะครับให้ สู่สายตาแฟนคลับ FC สาวน้อยเฮาก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พระเอกนำแล้วก็ฝากไปติดตามช่องเพิ่นนำนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามผู้ สักชวนมานำก็คือมาเดี่ยวหมอลำ Channel นะครับผู้สักชวนที่นำพา พระเอกฮอดดี้นะครับได้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเฮานี่นะครับฝากไปติดตามช่องเพิ่นทั้งสองคนนำนะครับแล้วก็ยังไงก็ ฝากแฟนคลับ FC นะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับให้พระเอกเฮานะครับได้สู่งานในฤดูกาลหน้าต่อไปแล้วก็รวมถึงศิลปินทุกคนทุกท่านนะครับ ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราด้วยนะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับเหมือนกับเสี่ยบี้กสิไล่เฮ็ดคลิปเพื่อนำเสนอ เบื้องหลังนะครับหรือว่ามานั่งคุยสบายๆเล่าข่าวคุยสบายๆสไตล์เสี่ยบี้แบบนี้ให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับโดยการคอมเมนต์มา พูดคุยมาใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังให้เสี่ยบี้นำนะครับในการทำคลิปใหม่ๆเพื่อให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งเนาะครับ แล้วก็ ฝากนำเด้อฝากเบิ่งลุคใหม่หัวใจเดิมนะครับ ช่องเสี่ยบี้ Official นะครับเป็นการทำคอนเทนต์เหมือนเดิมเหมือนเคยแหละครับ แต่อาจจะมีแนวบูแนวบุญแน่นะครับบุญกับบุญแน่บูกับบูแน่เป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็อาจจะมีแนวตลกเฮฮานะครับในความเป็นแนวของเสี่ยบี้นี่แหละนะครับ เฮฮา เหมือนเดิมเหมือนเคยครับ แล้วก็ฝากเรื่องราวใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆของเสี่ยบี้นำนะครับ แล้วก็ฝากนี่นำเด้อน้องไส้ลา ฮอตดี้นะครับทวีศักดิ์เพชรบ้านแพงนะครับ ทวีศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยคน นะครับ ฝากแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ว่ามีหยังหลายครับเสี่ยบี้ก็อยากอำนวยอวยพรอวยชัยนะครับ ให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ มีแต่ความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะครับ พร้อมกับพระเอกฮอตดี้เรานี่นะครับ มีแต่ความเจริญปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อย่าไหลล่างบัดหาเช้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างมือบัดย้ำไกล เมื่ออะไร ให้นางหวน ส่งคืน อย่ารอ สา ขอเสียงคนน่ารักในเร็ว สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีแฟนคลับทางไลฟ์สดด้วยนะครับ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแต่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย เอาฟ้อนน้ำกันครับพี่น้องครับ เฮ้ยเฮ้ย สายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องเจอชายที่ถือดอกไม้ไม้สื่อยังคิดบางครั้งเอานั่งคุยกันเคยเอาหัวนุนตักปักพิงอิงร่างนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อขึ้นพ่อวันนั้นแน่ใครหัวใจพี่มอบได้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเพราะเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันนี้จันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมาเฮ้ย คืนมาบ้านเฮือนสันนวลเก่าก็เป็นหน้าเจ้าคืนเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนังให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนังขั้นเข้าหมางมันใจให้ส่งขึ้นเดินน้องให้ส่งคืน
ผ่อนแค่เดือนละหลักพัน ปล่อยเช่ากำไรเห็นๆ มือใหม่เริ่มลงทุนแบบผมจะ
เดินนั่งนอง เชื่อ เอาฝากใจใส่พานตะวันนะครับมอบให้กับพี่น้องด้านหน้าเวทีสุขสุขคนนะครับผม เฮ้ย ฝากดวงใจสอดเอาไว้กีบทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่ใสเรื่องรองดวงใจพี่ทั้งสี่ห้องจากมันมองเนื้อทองคงลืมโปรดเข้าใจ ที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุที่พี่กรึมพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเถิด